สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องผู้ลบล้างอาถรรพ์บนเกาะรายา ผมได้รับการบอกเล่าจากคุณวิชัยเข้มแข็ง หัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอเกาะยาว เล่าให้ผมฟังเมื่อปีพ.ศ. 2523 ตอนนั้นผมเป็นครูช่วยราชการอยู่ที่ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพังงา และผมนำมาเขียนวาด เป็นนิยายภาพการ์ตูน ให้สำนักพิมพ์พิมพ์ออกมาจำหน่ายเล่มละ1 บาท พอดีมีคนถามเรื่องค่าต้นฉบับ สำหรับผมนะครับคนอื่นไม่เกี่ยว ผมได้ค่าเรื่องรวมค่าวาดต้นฉบับ ความยาว20หน้ากระดาษ A4 มีข้อความและภาพตามที่เห็นใน ราคาเล่มนี้แหละครับ เล่มละ1,000 บาทค่าของเงินระหว่างปีพ.ศ. 2516 ถึง 2525 นะครับ คราวนี้มาพูดถึงความเป็นมาของเกาะรายา เกาะรายาหรือปัจจุบันเรียกว่าเกาะราชา ตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของเกาะภูเก็ตในอดีต ในอดีตเป็นเกาะอาถรรพ์ที่ใครขึ้นไปอยู่อาศัย จะถึงแก่ชีวิตทุกคน แต่มีหญิงชายคู่หนึ่งหนีภัยมาจากจังหวัดยะลา ขึ้นไปอาศัยปลูกบ้านอยู่บนเกาะนี้ได้เป็นคนแรก โดยที่ไม่เป็นอะไร ทำให้เขาทั้งคู่กลายเป็น ผู้ลบล้างอาถรรพ์บนเกาะรายา เรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นก่อนหรือราวปีพ.ศ. 2484 ที่ผมเกิดไม่นาน เพราะถ้าดูจากบทบาทของผู้ที่เป็นกำนันในสมัยนั้นแล้ว มันไปตรงกับพฤติกรรมของผู้มีอำนาจ ขั้นต้นๆอย่างผู้เป็นกำนัน ที่ถ้าคิดจะฆ่าหรือทำร้ายใครก็ทำได้ ทำให้สองสามีภรรยาต้องหนีอำนาจมืด จากภาคใต้จังหวัดยะลา แล่นเรือใบลำเล็กๆรอนแรมมาในทะเลอันดามัน นานหลายวันหลายคืน จนกระทั่งเรือมาถึงเกาะรายา อันอยู่ทางทิศใต้ของเกาะภูเก็ต ห่างจากเกาะภูเก็ตราว15 ไมล์ทะเล และเกาะที่ว่านี้ทำให้หญิงชายสองคนต่างแปลกใจ ที่เมื่อจอดเรือเดินขึ้นไปสำรวจที่ทางบนเกาะแล้วพบว่า ทั้งเกาะไม่มีคนอยู่ แต่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารงอกขึ้นหลากหลาย มีทั้งมะพร้าวมะนาวมะกรูดฟักแฟงแตงถั่วมะละกอพริกมะเขือขึ้นอยู่มากมาย อันบ่งบอกว่าเนื้อดินบนเกาะอุดมสมบูรณ์ดีมาก สองหนุ่มสาวจึงตัดสินใจพักแรม แล้วก็อาจจะขอปักหลักอยู่ที่นี่ถ้าไม่มีปัญหาใดๆเกาะนี้น่าอยู่มากโอ้ดูสิมะพร้าวมะละกอมะเขือพริกฟักทองอะไรอะไรเยอะแยะไปหมดใครปลูกไว้นี่ หญิงสาวพูดอย่างดีใจ ทั้งเกาะไม่มีร่องรอยว่าจะมีคนอยู่ทั้งที่พืชผลมีเยอะแยะไปหมด มันน่าจะมีอะไรสักอย่าง ชายหนุ่มพูดและพูดต่อไปว่า อย่างไรก็ตามพี่ว่าคืนนี้ เราต้องพักกันที่นี่หรือพูดอีกทีที่นี่อาจจะเป็นวิมานสำหรับเราทั้งสองคนตลอดไปก็ได้ และเมื่อตกลงใจกันแล้ว ต่อจากนั้น ทั้งสองสามีภรรยา ก็ต่างขนข้าวของจากเรือ ขึ้นมาบนเกาะ ฝ่ายสามีรีบทำเพิงพักแบบชั่วคราว โดยอาศัยต้นไม้เล็กๆและทางมะพร้าวสุดแห้งบนเกาะ มีหลักทำเป็นหลังคาขวากั้นพอให้ได้นอน ให้นอนพักไปก่อนสำหรับคืนนั้น ส่วนภรรยาก็ลงมือทำอาหารรับประทานกัน แต่ก่อนที่ทั้งสองจะลงมือรับประทานอาหาร ฝ่ายสามีได้จัดอาหารใส่กระทงเล็กๆ 3-4 กระทง นำไปวางบนร้านที่ทำขึ้นหยาบๆพร้อมนั่งลงคุกเข่าไหว้กล่าว สามีชวนภรรยากล่าวคำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำอธิษฐานขอพรพระพุทธคุณ ช่วยปกป้อง จากนั้นก็กรวดน้ำแผ่ส่วนบุญกุศลให้แก่เทวดาเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่บนเกาะ กล่าวคำขอขมาขอที่พักอาศัย ซึ่งฝ่ายสามีเคยปฏิบัติมาก่อนหน้านั้นเป็นกิจวัตรตลอดมา ไม่เคยละเว้น แม้ว่าจะเคยถูกกล่าวหาจากคนรอบข้างว่าโง่เขลางมงาย ทั้งมองข้ามและไม่ยอมรับ แต่ เขากลับมองว่า มันไม่ได้เสียหายอะไร หากวิญญาณทั้งหลายภูตผีปีศาจจะมีหรือไม่มี ที่ใครก็ไม่อาจจะพิสูจน์ได้ แต่การมีสัมมาคารวะให้ความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น หรือมองเห็นเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะมีแต่คุณและไม่มีโทษ คืนนั้นทั้งสองสามีและภรรยา จึงนอนหลับอย่างเป็นสุขสบายตลอดคืน ชดเชยกับที่เดินทางมาเหนื่อยสายตัวแทบขาด มาตลอดหลายวันคืน และวันรุ่งขึ้นทั้งสองสามีภรรยา ต่างเดินสำรวจบริเวณกว้างออกไปเท่าที่พอจะสำรวจได้ แล้วทั้งสองก็ต่างพบว่าพืชพันธุ์ต่างๆที่ขึ้นอยู่ น่าจะมาจากการที่คนมาแวะพักชั่วคราว เพื่อมาหุงหาอาหารกินแล้วทิ้งเมล็ดหรือส่วนที่เหลือไว้ ความที่ดินบนเกาะดีมาก ทำให้พืชเช่นมะละกอเป็นสิบสิบต้น มีลูกดกสะพรั่งหลายลูกสุกเหลืองและสุกแดงคาต้นมีรอยนกเจาะ หญิงสาวพูดว่า ถ้าไม่มีใครอยู่จริงๆน้องว่าเราก็ไม่ต้องไปไหนอีกแล้วนะพี่นะ ใช่เราจะปักหลักอาศัยอยู่ที่นี่ สามีพูดแบบเห็นด้วยโดยไม่ลังเล จากนั้นไม่นานกระท่อมน้อยแต่น่าอยู่ ก็ถูกปลูกขึ้นบนเกาะ สองสามีภรรยาต่างอยู่กันอย่างมีความสุข แม้ว่าแต่ละวัน จะมีเพียงเขาสองคนเห็นหน้ากัน บนเกาะนี้ไม่มีใครอื่นก็ตาม น้องคิดว่าคงไม่มีใครตามมารบกวนเราอีกแล้วนะครับพี่ทอง หญิงสาวพูดกับสามี พี่ก็คิดอย่างนั้นว่าแต่มะลิเถอะวันๆเห็นแต่หน้าพี่น้องคงเหงาแย่สามีหรือทองพูด น้องไม่เหงาหรอก ที่ใดมีพี่ทองที่นั่นคือความสุขของน้อง ถ้าพี่ไม่ตัดสินใจหนีมาทางเรือคนของพ่อน้องต้องตามเราเจอแน่ๆทองพูด พ่อโมโหร้ายมากน้องเองก็ไม่แน่ท่านอาจยิงทิ้งเสียก็ได้มาลีพูด ถ้าพ่อของน้องตามมาพบพี่คงเป็นศพไปแล้วทองพูด อย่างไรก็ตามเราก็มาพบสวรรค์ของเราแล้วที่เกาะนี้มาลิพูด หากย้อนกลับไปที่ความเป็นมา ของคนทั้งสอง ทองเป็นเพียงเด็กอาศัยอยู่ในบ้านและสวนของกำนันเพชร เมื่อแรกกำนันเพชรรักและเมตตาทองมาก ทองเป็นเด็กกำพร้าไม่มีหัวนอนปลายเท้า ปกติทองเป็นเด็กสงบเสงี่ยมและเจียมตัวว่านอนสอนง่าย อีกทั้งขยันในการทำงาน จนกำนันเพชรรักและไว้วางใจเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่ง แต่เมื่อทองโตขึ้นเป็นหนุ่มและมะลิโตเป็นสาว ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาห้ามหรือสกัดกั้น ไม่ให้ทั้งสองคบหากัน แม้ทองจะพาเคยปรารภกับมะลิว่า พี่เป็นเพียงเด็กที่ลุงกำนันเก็บตกเอามาเลี้ยง เราต่างเติบโตมาด้วยกันเหมือนพี่ชายกับน้องสาว พี่ว่าเราอย่ามาคิดอย่างอื่นกันเลยนะ มันไม่เหมาะ ทองเคยกัดฟันพูดห้ามปรามมะลิไม่ให้รักเขาแบบชู้สาว แต่มะลิไม่ยอมเมื่อพูดว่า แต่พี่ทองเป็นคนดีที่สุดเท่าที่มะลิโตเป็นสาวและพบเห็นผู้ชายมา พี่ทองขยันทำการงานไม่เกี่ยงงานหนัก ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เจ้าชู้ มะลิว่าคนแบบพี่ทองหายาก และพี่ทองนี่แหละจะเป็นผู้ทำให้ชีวิตครอบครัวของเรามีความสุขที่สุด แต่หากลุงกำนันรู้ว่าเรารักกันท่านคงไม่ยอมแน่ๆ พี่เป็นเพียงเด็กกำพร้ามาอาศัย ไม่สมควรที่จะเผยอขึ้นไปเป็นเขยของเจ้านาย มะลิจะทำให้พี่กลายเป็นคนเนรคุณกินบนเรือนแต่ขึ้นไปขี้บนหลังคาทองพูดหวังให้มะลิเปลี่ยนใจความรักไม่ใช่ความผิดถ้าเป็นความผิดเราต่างผิดด้วยกันทั้งคู่มะลิพูด และแล้ว ความรักของคนทั้งสองก็เริ่มมีอุปสรรค เมื่ออาเซียเหมืองแร่คนหนึ่งของเมืองยะลา พาลูกชายซึ่งเพิ่งจบการศึกษาปริญญามาจากต่างประเทศ มาสู่ขอมะลิจากกำนันเพชรให้กับลูกชาย โดยอาเสียเหมืองแร่พูดว่า พอรู้ดิพอลูกชายอ้วเอียงแม่มะลิ ลูกสาวลือมันก็บอกให้อ้วมาสู่ขอเลย แบบว่าขอเดือนนี้แต่งเดือนหน้าเลยนะ แบบว่าไอ้ชักพงมันคงใจร้อนนะ ทำอะไรอยากให้มันเร็วๆอาเสียเหมืองแร่พูด ซึ่งกำนันเพชรยินดีและเห็นชอบ ที่ตนเองก็รวยอาเสียเหมืองแร่ก็รวย และจะร่วมกันรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงนัดวันแต่งงานโดยพูดว่า ตามใจเสียนะ ฉันยังไงก็ได้ไม่ขัดข้อง เราคนกันเอง ดังนั้น ก่อน <coughs> วันแต่งงานระหว่างมะลิกับนายชัดพงศ์ ลูกชายเศรษฐีเหมืองแร่จะมาถึงเพียง2 วัน มะลิกับทองก็ชวนกันหนี กำนันเพชรโกรธแค้นมากส่งคนเป็นร้อยแยกย้ายออกติดตามทุกทิศ และประกาศก้อง ทั้งปืนและกระสุนมีดไม้เบิกไปให้พอ สั่งคนของเราดักตรวจตรงทางแยกทุกถนนทุกสายทุกจุด พบเจอไอ้ทองที่ไหนยิงทิ้งได้เลยไม่ต้องถามแต่อีมาลิลูกกูเอากลับมากูจะได้ลงโทษมันเอง แต่ทองกับมะลิรู้ดีว่า จะต้องไปทางไหนจึงจะปลอดภัย พ้นหูพ้นตาคนของกำนัน ทั้งคู่จึงไม่ไปตามถนน แต่เดินบุกป่ากว่าดงทึบ ข้ามแม่น้ำภูเขามา1 วันกับ1 คืนเต็มๆ จึงทะลุออกชายทะเลด้านตะวันตก ทองใช้เงินที่มีเก็บสะสมมานาน ซื้อเรือประมงลำเล็กๆจากชาวบ้านได้ลำหนึ่ง จัดแจงวางเสากลางใบแล้วเล่นมุ่งหน้ามาทางเกาะภูเก็ต หมายจะยึดเอาเกาะใดเกาะหนึ่งแถบอ่าวพังงาเป็นที่หลบซ่อนตัว กระทั่งมาพบเอา เกาะรายา เกาะร้างที่ไม่มีคนอยู่เข้า แล้วทั้งคู่ก็ปลอดภัยเมื่อขึ้นมาปลูกกระท่อมอยู่บนเกาะ แต่ก็ใช่ว่าจะรอดพ้นจากสายตาคน เมื่อวันหนึ่งมีเรือหาปลาของชาวบ้านจากเกาะยาวน้อย แวะเข้าไปจอดริมหาดเพื่อหุงข้าวและทำอาหารกินกัน ชาวประมงชาวบ้านคนหนึ่งเห็นมะลินั่งซักผ้าอยู่ก็ตกใจ เอ๊ะนั่น ตาขวาดไปหรือเปล่าวะ มีผู้หญิงที่ไหนมานั่งซักผ้าอยู่นั่น ชายคนแรกพูด ส่วนชายคนที่สองพูดว่าเฮ้ย นี่ผีเล่นนานเรากลางวันแสกๆเลยนะเนี่ยอย่าเข้าไปนะลูกพี่ออกเรือเถอะเดี๋ยววิ่งกันตับหลุดชายคนแรกห้าม เฮ้ยวิ่งก็วิ่งด้วยกันสิวะ แต่เดี๋ยวขอดูให้ชัดๆก่อน ชายคนที่สองพูดแล้วก็ค่อยๆเดินย่องเข้าหามะลิ มะลิกำลังซักผ้าอยู่เพลินๆเมื่อหันมาเห็นเข้า ชายคนนั้นก็เกือบจะเข้ามาถึงตัว ทำให้เธอร้องขึ้นดังๆขึ้นว่าว้ายเฮ้ยอะไรกันนะ พวกคุณเป็นใครมาจากไหนมาแอบดูฉันทำไม ขณะที่ชายสองคนไม่ทันตอบ ทองซึ่งคอยสังเกตและคอยระแวดระวัง ความปลอดภัยให้ภรรยาอยู่ก็รีบคว้าปืนวิ่งมาที่ภรรยา มีอะไรข้องใจหรือพี่ชาย ไม่เคยเห็นคนหรือไง จะทำอะไรเมียฉันนั่น ทองพูดมาจากด้านหลังพร้อมอาวุธปืนลูกซองในมือกำลังเล็งมา เจ้าคนที่มากับเรืออีกคนคิดว่ามาลิเป็นผีจึงร้องบอกลูกพี่ขึ้นว่าเฮ้ยมาอีกตัวแล้วลูกพี่คราวนี้มีหวังโดนแน่ๆมีปืนด้วย ขณะที่ทองตะคอกใส่ทั้งสองชายว่า ฉันถามว่า ไม่เคยเห็นคนหรือยังไง ทำไมไม่ตอบหรือจะจิ้มลูกตะกัวนี่ โอ้ยตอบตอบตอบเลยจ้ะอย่าถึงกับฆ่ากันเลยว่าแต่ น้องชายเป็นคนจริงๆเหรอ ก็คนนะสิวะบ้าไอ้นี่ถามกวนสงสัยมีเรื่องจนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโกรธนี่แสดงว่าน้องชายมาจากที่อื่นจึงไม่รู้ว่าก่อนนี้นะเป็นอย่างไรงั้นพี่ขอโทษด้วย ชาวบ้านอีกคนยกมือไหว้แล้วเอ่ยขอโทษทองพูดอย่างนี้ค่อยน่าคุยด้วยสักหน่อย ไหนพี่ชายลองบอกมาสิว่าก่อนนี้นะเป็นอย่างไร ได้คือว่าก่อนนี้นะ ผู้คนย่านนี้จากทุกเกาะไม่มีใครกล้าขึ้นมาอยู่หรอกมันเป็นเกาะปีศาจไม่มีใครที่ไหนกล้ามาอยู่ ผีบนเกาะนี้แรงมาก คนที่คิดจะมาอยู่บนเกาะนี้ต่างตายไปเยอะแล้ว แล้วชายทั้งสองก็ผลัดกันเล่าว่า เกาะนี้ตั้งแต่ก่อนชั่วอายุคนมาแล้ว ผู้คนย่านนี้แค่มาพักอาศัยจอดเรือเพื่อหาน้ำท่าและจอดแวะเพื่อหุงหาอาหารกินในตอนกลางวันแต่พอกินเสร็จก็ไปไม่มีใครกล้าพักค้างเด็ดขาด ส่วนพืชพันธุ์ที่งอกอยู่บนเกาะนี้เกิดจากที่พวกชาวเรือนำเรือมาจอดเพื่อแวะหุงหาอาหาร แล้วก็ทิ้งเศษพืชผักและเมล็ดผลไม้ไว้หรือบางคนก็แกล้งนำมาปลูกเช่นมะพร้าวกล้วยมะละกอเพราะว่าดินดีกว่าทุกๆเกาะ และที่ปลูกไว้ก็เพื่อว่าจะได้มาอาศัยจอดพักหลบคลื่นลมในฤดูที่มีมรสุมจัด เราสามารถนอนพักได้ในเรือหรือริมหาดได้ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ไม่มีใครคิดที่จะมาอยู่ครอบครองบนที่บนเกาะเพราะที่เคยทำมาอย่างนั้น ตายหามาหมดแล้ว ทุกๆคนแถบนี้เรียกเกาะนี้ว่าเกาะปีศาจ ส่วนในอีกชื่อคือเกาะรายา เป็นเกาะต้องห้าม ชาวเกาะใกล้เคียงเช่นเกาะยาวเกาะหมากน้อยกระทั่งเกาะภูเก็ต เคยโดนกันแล้วทั้งนั้น ในข้อที่ว่าเป็นเกาะปีศาจ เคยมีคนไม่เชื่อบางคนมาถากถางโค่นต้นไม้บนเกาะหวังครอบครองปลูกพืชปลูกผลพร้อมสร้างเรือนอยู่ปรากฏว่า ทุกคนต้องเจ็บป่วยและล้มตายสุดท้ายจึงไม่มีใครกล้ามาอีก แต่มาพักชั่วคราวชั่วครู่ได้ เกาะรายาจึงกลายเป็นเกาะร้างที่ไม่มีใครกล้ามาแตะต้องและอยู่อย่างนี้มาหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านจบเรื่องเล่า แต่ทองกลับตอบว่า เราสองคนหนีภัยมาจากคนมา มีคนเป็นร้อยตามฆ่าตามล่าฆ่าเรา เราต้องอาศัยรถ เราอาศัยรถบนถนนมาไม่ได้เพราะเขาส่งคนดักฆ่าเราอยู่ทุกจุด เราจึงหนีมาทางเรือ จนมาพบเกาะนี้เข้าแต่ถ้าหากว่าบนเกาะนี้มีผีแรงอีกเราก็จะขอเลือกตายกับผีเพราะผีคงจะไม่ยก พวกแบกปืนมายิงเราแน่ๆเราขอมาตายกับผี ขอมาพูดคุยกับผีดีกว่าพูดกับคนที่พูดกันไม่รู้เรื่อง จะเอาแต่ความถูกใจของตนฝ่ายเดียว และนี่เราก็มาพักอยู่บนเกาะนี้เป็นเดือนแล้ว เรายังไม่พบว่ามีผีตนใดมาขับไล่หรือทำร้ายเราเลย และเราจะขออยู่บนเกาะนี้ต่อไป ทองตอบอย่างแข็งขันมั่นใจ งั้นก็ตามใจน้องชายเถอะ ที่พี่เตือนก็เพราะความหวังดีน้องไม่เชื่อก็ตามใจ แต่เราขอไปหุงข้าวต้มแกงกินกันก่อนเสร็จแล้วเราก็จะไปหาปลาของเรากันต่อขอให้โชคดีนะน้องชายน้องสาว สองชายชาวประมงต่างพูดแล้วกลับไปที่ชายหาดที่จอดเรือ และหลังจากชาวเรือสองคนจากไปแล้ว ทองกับมะลิก็ยังคงอยู่ที่เกาะรายามาตลอดโดยไม่มีผีปีศาจตนใดมารบกวนหรือมาหักคอ กระทั่ง10 ปีผ่านไป ทองก็กลายเป็นเศรษฐีแห่งเกาะรายา เมื่อเขานำพืชผลซึ่งงอกงามมีรสชาติดีกว่าจากที่ใดๆบรรทุกเรือขึ้นมาส่งขายบนเกาะภูเก็ต พืชผลของทองและมะลิขายดีมีคนแย่งกันซื้อ และเมื่อรู้ว่าผลผลิตนี้ปลูกที่เกาะรายา เกาะต้องห้ามที่ทุกคนเกรงกลัว โดยที่ทั้งสองไม่เป็นอะไร ผู้คนจากบนฝั่งก็แห่กันลงมา แห่กันลงไปจับจองที่ดินบนเกาะนั้นจนไม่เหลือที่ว่างอยู่อีก นอกจากบนภูเขาที่มีกฎหมายห้ามครอบครอง ทองกับมะลิมีบ้านหลังใหญ่ มีลูกชายหญิงหลายคน กระทั่งต่อมากำนันเพชรพ่อตาทราบข่าวว่า ทองกับมะลิไปอยู่ที่ไหน ก็เดินทางตามมาหาจนพบ แต่การมาพบครั้งนี้กำนันเพชรเปลี่ยนไป เมื่อเห็นว่าครอบครัวของทองกับมะลิมีลูกชายหญิงคือหลานที่น่ารัก ให้กำนันเพชรหลายคน แถมทองกับมะลิยังร่ำรวยเป็นดุจราชาแห่งเกาะเกาะซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งพืชไร่ กำนันก็ยกโทษให้ และความที่กำนันเพชรมีลูกสาวคือมะลิ คนเดียว ที่ดินทรัพย์สินต่างๆของกำนันเพชรจึงตกมาเป็นมรดกของมะลิกับทอง ทำให้มะลิกับทองต้องจำใจขายทรัพย์สินบนเกาะรายาแล้วเดินทางกลับไปอยู่ที่จังหวัดยะลา อาจารย์วิชัยเข้มแข็งอดีตหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอเกาะยาว ยืนยันกับผม ในปีพ.ศ. 2523 ที่ผมยังอยู่ที่พังงาว่า แม้ตอนหลังเกาะรายาจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะราชา แต่ชื่อของนายทองหรือนายทองแหลง ก็ยังเป็นชื่อที่มีผู้กล่าวขวัญถึงกันอยู่ทั่วเกาะรายาและเกาะอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงในฐานะบุคคล ผู้มาลบล้างอาถรรพ์ของเกาะรายา และเกาะนี้ในปัจจุบันคงไม่ต้องถามแล้วว่า จะเจริญรุ่งเรืองไปขนาดไหนเมื่อมีโรงแรมและรีสอร์ทเกิดขึ้นบนเกาะมากมาย และกลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมีฝรั่งท่องเที่ยว มาจอดมาพักผ่อนตามชายหาดมาจอดเรือ พักนอนกันอย่างสุขสบายเป็นแรมปีแรมเดือน และเป็นเกาะที่สร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวให้กับเกาะภูเก็ตอย่างมหาศาลในฐานะของเกาะอีกเกาะที่ขึ้นอยู่กับเกาะ หรือจังหวัดภูเก็ตนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ขอจบลง เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็โปรด ติดตามได้ ใน Facebook ไพบูลย์พันเมืองหรือ YouTube พันธ์ ชุมพรนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ